เอาละครับเช็ดเสร็จแล้วครับ ลม ช่างเริ่มจะบรรเลงเจ้ากระบอกยกดำแล้วครับ ลงขาวก่อน ขัดประมาณห้าชั่วโมงครับ
นานก็ตีไปคนละชั่วโมงเนาะห้าชั่วโมงเนี่ยใช่แหละถูกต้อง
เออ ใช่โอ้โห ลงมือขัดห้าชั่วโมงครับนี่ถ้าผมไม่มานั่งคุมเนี่ยขัดชั่วโมงเดียวครับ
ถูกต้องแล้ว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับ
มาถูกเวลาพอดี
เข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ
เห็นหน้าเลย
โอ้หยอกหยอกครับหยอก ลงขาวก่อนเลยครับ เราจะลงฟ้าเลยนะ เจ้ากระบอก ไม่ไทยไม่ทำไทยเทแล้ว เดี๋ยวช่างบน
เวลาที่กูได้งานค้างเยอะเหลือเกิน
งานงานช่างเยอะครับ
เยอะ ให้มันได้รับรถปีใหม่ทั่วๆหน้ากันเลยจะได้ แล้วมันจะบุญช่าง
ปีใหม่ก็ต้องจ่ายโบนัสด้วยใช่ไหม
อ่า
มีโบนัสไหมเนี่ย
นี่พี่พูดแล้วจะให้ผมหนู
โอ้
ชอบแต่ลายฝาท้ายเหรอ
อืม
ช่างบอกชอบแต่ลายฝาท้าย
พี่พูดก็ให้โบนัสอูเดี๋ยววะ
ลืมลืมกูเอาชุดนี้ไม่ให้คืน
เอาให้ทั่วนะช่าง
แท็กเลย
ถ้าเหลืองดีไหม
โอ้คุณดีก็ให้แท็กก็เอา
ช่าง
ฮะ
ขอถามหน่อยสีเหลืองหรือว่าสีอะไรดี เหลืองไหม
สีเหลืองมันมีไหมสีเหลือง
มีไหม
นี่รถสีม่วง
อะไรสีเหลือง
นี่
เอาเหลืองดีกว่าเดี๋ยวลงฟ้าไปเขาว่าลาวอีก
ช่างผสมสีไว้แล้ว
เอาเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สมมาแล้วเหรอ
ยังยังแค่เอามาคนๆดูเฉย
แต่เหลืองคนทำเยอะแล้วไหม เราก็อยากได้สีแปลกๆมั่ง
ฟ้ามันก็แปลกดีอ่ะ
สีเหลืองอะไร นะสีเหลือง ว่ากันไป เอาสีแดง
สีอะไรก็ว่ากัน
ช่างเอาสีอะไร
สีเหลืองนั่นแหละสวย
เนาะเหลืองเนาะ
ครับ
อ๋อเหลืองก็เหลืองครับ ตามใจช่างครับ
เพราะสีแดงเยอะ เคยเหลืองนกแก้วอีก
ขัดเสร็จแล้วช่างก็ไปลุยต่อไปดึงรถต่อ
ไปไปเคาะไปนั่นไปเคาะไปไปไป
เหลืองก็สวยนะมันตัดดำเลยอะเหลือง อ่ะพ่นขาวเสร็จแล้วครับ ต่อไปก็ลงเหลืองครับ ผสมสีก่อน หนู อืม โอ้นี่ที่สีฟ้าที่ว่าจะพ่นครับ เปลี่ยนเป็นเหลืองนะ
ที่รถมีมวยนะนี่
นี่ครับเหลืองอลามเลยเหลืองแก้วไหม
เหลืองนกแก้ว
เหลืองนกแก้ว
เหลืองแม่สีเลยเลยนี่
โอ้หกหกหก นั่น
สีเยอะได้สีเยอะ พอพอ
ไม่ต้องรอขาวแห้งใช่ไหมใส่ได้เลย นี่นกแก้ว ใส่ไหม อู้เด่นมากครับดู อ่า โอ้เราไม่มีแมสเลยครับเรา ลุยสดเลยอันตรายมาก มาอยู่ทางนี้ดีกว่า กระบอกตัวนี้ก็หกตันนะครับซัมมิตหกตัน ย้ายแล้วช่าง เอ๊ะเคลือบแลกเกอร์เลยไหม ใช่ไหมเคลือบเนาะให้มันแบบ ทน หนามาก เฉพาะสีของกระบอกก็หนาละ มาเจอสีขาวสีเหลืองอีก เอาใจสายเหลืองนะครับนี่ โอ้
สวยกว่าสีฟ้าอีก
เนาะ สวยกว่าฟ้าเนาะ มันตัดดำดีอะ แล้วแต่คนชอบอะ ว่าจะเอาสักเจ็ดสีเลย ช่าง เอาเจ็ดสีเลยเลย เดี๋ยวไอ้คนชอบสีนี้สี เออจัดไปเจ็ดสีเลย ทุกครั้งที่ใส่สีต้องใส่ตัวกรองสีด้วยครับ โอ้ยิงหลายรอบมากครับ อย่างหนาตราช้างเลย เอาละครับตอนนี้ก็สีเหลืองก็เป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวทำความสะอาดก่อน เดี๋ยวจะลงดำแล้วครับ เกียร์นี้ก็ยิงดำไปเลย นี่ครับ ช่างก็ไล่เช็ดทินเนอร์ครับนี่ทำความสะอาด โอ้สุดยอดมากครับ เอาแบบ จนเนียบอะ มาอีกเลย งานการไม่รู้จะช่วยพ่อช่วยแม่ครับ
อะ
วันๆเดินถ่ายแต่คลิปนี่ นี่ครับ
เดี๋ยวว่าผม
<laughs> ไอ้แซม
ฮะ
มีคนไปคอมเมนต์ด่าเองดิ
เออ
ด่าแบบนี้แหละ
เออ ใคร
ถ่ายแต่คลิปไม่ยอมช่วยพ่อช่วยแม่
มีคนมาด่าผมด้วยอ่ะ
เออ โอ
ไอ้แซม้ไม่ทำงานเลย
แซมสงสัยจะอยากได้เจ้ายักษ์ครับ อยากได้ปะ ไปบอกพ่อไหม
มากกว่านี้เลย
ฮะ
ผมขอเลยไหม
ขออะไร
ขอถามราคาหน่อย
อะไรถามราคาอะไร ฮะ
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 อยากรู้ราคาขายพี่ทำขายแน่นอนเลย
นี่ครับต้องใช้ลมครับยิงฝุ่นออกให้หมดครับ ไม่ต้องห่วงครับทำสีอูนี้ครับ ใส่ใจทุกรายละเอียดครับ นี่ก็สีแห้งแล้วครับปิดก่อนนะครับ ปิดเสร็จก็พ่นดำได้เลย
โอเคครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้
เฮ้ยเขายังไม่พ่นดำเลยอย่ารีบจบคลิปเลยแซม
เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
คนดังก็ถ่าย
พ่นดำก็ถ่ายพ่นดำป่ะพ่นเหลืองก็ถ่ายพ่นเหลืองอู้ พรุ่งนี้เสร็จ พรุ่งนี้เสร็จ
ได้ออกไหมพวกเนี้ย
พรุ่งนี้น่าจะได้ออกนะ เฉพาะคลุมตัวนี้ก็ครึ่งวันไปแล้วพี่น้อง <laughs> ยังไม่เสร็จเลยครับโอ้ เอา เดี๋ยวเราดูพ่นดำครับ เอาละครับพี่น้องนี่สีดำพร้อมแล้วนะครับ ตราลายสีดำ <laughs> หลายหลายยี่ห้อมากอะไรนะ ตราพัด สีเคลือบเงา
กันสนิม
กันสนิมครับ ชุดพร้อมครับชุดพ่นสี <laughs> ไอเราที่จะตายเอาเนี่ยช่างเขา มี safety เราแบบ มาแบบสดๆครับ
ผู้กองเนี่ยสีนี้อันตราย
อันตรายไม่อันตรายก็ดูช่างครับนี่กลัวขนาดไหน
แล้วเจอเหล้าสีโซดาก็หายหมดเลย
พร้อมแล้ว พร้อมที่จะทำการแสดงแล้วครับ เริ่มจากข้างในก่อน โอ้โหสีดำ
ไหนลองมัน
สีนี้เหม็นมากครับพี่น้อง โอ้เริ่มจะเห็น ความเงาแล้วครับ
ขอปรับมุมหน่อยว่าใจ
โอ้โหดูครับ ช่างใส่ใจรายละเอียดมากครับนี่มุดเลยครับ ทุกซอกทุกมุม เดี๋ยวรอชมตอนเสร็จเลยนะครับพี่น้องนะครับเพราะว่าอยู่ตรงนี้อันตรายนะครับ เหม็นมากครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนเสร็จเลย ก็ค่อนข้างจะใช้เวลาพอสมควรครับ กว่าจะพ่นได้ทุกจุดนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยครับ นี่ครับใส่ใจทุกจุดครับผมนี่ ด้านล่างเราก็พ่นให้ครับ เกือบเสร็จแล้วพี่น้องครับโอ้เงาแวบเลยครับนี่ดูครับ เงาตาแตกเลย ให้ดูความเงาครับ ช่างพ่นหลายรอบมากครับ ดูครับ ทุกซอกทุกมุมครับ ไม่มีเว้นนะครับ เงาตาแตกเลยครับ เอาละครับตอนนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วมั้ง ต่อไปก็เคลือบเงาครับ เดี๋ยวดูด้านในกันหน่อย โอ้เงาตาแตกเลย ยอดครับ ต่อไปก็เคลือบแลกเกอร์ครับตัวนี้ ตัวกระบอกนะครับ อันนี้ทำอะไรครับช่าง
อ๋อผสมเลกเกอร์
ฮะ
ผสมเลกเกอร์
สมแลกเกอร์
ครับ
โอ้ ใส่เท่าไหร่แลกเกอร์
ไปตามส่วนมัน
สามส่วน หนึ่งต่อสาม
เหล็กเกินหมดอะไร
เอาละครับ รอชมความเงาครับผม จัดให้ตามสั่งเลยครับ โอ้ยจะลุ่มเลย เอาละครับพี่น้องก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับ กระบอกแล้วก็พื้นนะครับแล้วก็พวกคัสตงคัสซีนะครับ คัสซีเทียม นะครับเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ ขอบคุณช่างนะครับที่ ใส่ใจในรายละเอียดนะครับสำหรับ เจ้ายักษ์ของเรานะครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายก่อนนะครับสวัสดีครับ